วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับผมเช่นเคยบอลเดี่ยวนายบอลติงนะครับ วันนี้ครับกลับมาฝากกันอีกเช่นเคยสำหรับฟุตบอลวันนี้เลือกมาที่ สอง คู่เป็นศึกพรีเมียร์ลีกทั้งคู่เลย เป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซและเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล หากท่านใดยังไม่มีที่ลงหรือกลุ่มฟุตบอลทีเด็ดฟุตบอลสามารถคลิกได้ที่ตัว ไอ ได้เลยนะครับ จะพาท่านเข้าไปสู่ลิงก์สมัคร วันนี้ครับมาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยนะ เป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซมาดูเฮเทสสามนัดล่าสุดกันก่อนคริสตัลพาเลซแพ้คาบ้านให้กับนิวคาสเซิลสองประตูต่อศูนย์ นัดต่อมานิวคาสเซิลก็แพ้คาบ้านให้เช่นกันกับคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อหนึ่งนัดที่แล้วก็เสมอในบ้านคริสตัลพาเลซมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งด้วยกัน มาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดของคริสตัลพาเลซกันก่อนแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปห้าประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวถือว่ายับเยินนัดต่อมาสามารถเอาชนะวูฟแฮมตันได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ล่าสุดที่ผ่านมาสามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้สองประตูต่อหนึ่งถือว่าฟอร์มก็ดีอย่างมากเลยก่อนหน้านี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าพ้นขีดอันตรายแล้วจะไม่เอาอะไรก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับมาดูที่ฝั่งคริสตัลพาเลซกันบ้างสามนัดล่าสุดในทุกรายการ เอาชนะอาร์เซนอลมาได้สามประตูต่อศูนย์ตอนนี้อาร์เซนอลโอ้โหถือว่าฟอร์มหลุดไปเยอะจริงๆแล้วก็มาแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ ครับแพ้กับเชลซีสองประตูต่อศูนย์แต่ต้องยอมรับว่านัดนั้นมีนักเตะค่อนข้างไม่พร้อมหลายตัวเลยเดียวหัวใจหลักนั่นคือคอนอร์ กาลาเกอร์ที่อยู่ทีมเชลซีไม่สามารถลงได้ด้วยสัญญายืมตัวนั่นเองถ้าดูจากฟอร์มแล้วจะเห็นว่านิวคาสเซิลฟอร์มดีกว่าคริสตัลพาเลซ ชนะได้มากกว่ามาดูที่ความพร้อมและแผนการเล่นกันบ้างนิวคาสเซิลตอนนี้จะขาดคีแลนคลาร์คคีแลนเทปเปียที่เป็นตัวสำคัญไลอันไฟเซอร์ ไอแซคเลเตนและก็จามาลลูวิสถือว่าเป็นตัวสำคัญของทีมเลยทีเดียว นิวคาสเซิลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นมาตินดูบาฟกา คู่เซนเตอร์เป็นแดนเบิร์นแล้วก็ฟาบิแอนแชร์แมตต์ทาร์เกตสามารถกลับมาได้แล้วฝั่งขวาเป็นเอมิลคราฟสามตัวตรงกลางบูโน่กิมาไลส์จอนโจเชลวี่แล้วก็โจรินตัน สามตัวหน้าเป็นอเลนแม็กซิแมงคริสวูดแล้วก็มิเกลอัลเมรอนมาในฝั่งของคริสตัลพาเลซจะมีนักเตะบาดเจ็บคือนาธานเฟอร์กูสันเพียงคนเดียวเท่านั้นจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็น บิเชนเต้กวาอิต้าคู่เซนเตอร์เป็นโจอาคิมแอนเดอร์สันและก็มาร์เกฮีเนธาเนียลคลายและก็ไทลิกมิเชลสำหรับนัดนี้คอนอร์การาเกอร์จะสามารถกลับมาลงได้แล้วมีชิคุยเต้และก็เจฟฟรีย์ชรูปส่วนด้านหน้าสามตัวจอร์แดนอายิว ชองฟิลิเป้มาเตต้า และก็วิลเฟรดซาฮา เกมนี้แดนกลางเนี่ยของคริสตัลพาเลซจะกลับมาดุดันเหมือนเดิมด้วยตัวแบกอย่างคอนอร์กาลาเกอร์ที่เป็นกองกลางเล่นได้หลากหลายสไตล์ box to box หรือ playmaker ก็ได้ เกมนี้ความน่ากลัวก็จะเพิ่มขึ้นมามากกว่าเกมที่เจอกับเชลซี มาดูที่ rate ราคากันบ้างตอนนี้เปิดมาให้นิวคาสเซิลเนี่ยต่อมาที่ราคาปอปาน้ำอยู่นิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มเลย หนึ่งจุดศูนย์สี่ และอยู่ที่ฝั่งคริสตัลพาเลซเนี่ย ศูนย์จุดแปดเก้า สกอร์สูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบน้ำอยู่สูง ศูนย์จุดเก้าแปด และอยู่ต่ำ ศูนย์จุดเก้าสอง ทั้งคู่ก็เป็นทีมที่ไม่ได้ลุ้นอะไรกันมากแล้วนะนิวคาสเซิลก็รอดตัวไปคริสตัลพาเลซก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายมีแค่ให้อันดับดีกว่าเดิมเท่านั้น สำหรับคู่นี้ครับ บอลเดี่ยวนะบอลเต็งขอชี้ชัดไปที่คริสตัลพาเลซครับเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้ด้วยกองกลางที่ดูแข็งแกร่งมากกว่าแล้วก็ฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยขาดตัวหลักไปหลายตัวเช่นกันเพราะฉะนั้น เชื่อว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยจะทำเกมรุกบุกใส่ได้ดีกว่าแน่นอนมาดูกันอีกคู่หนึ่งครับโอ้โหคู่นี้บิ๊กแมตช์เลยทีเดียวสำหรับเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลมาดูสถิติ head to head กันก่อนในทุกรายการสามนัดล่าสุดเนี่ยเชลซีแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกกระชับมิตรเชลซีสามารถเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนัดล่าสุดที่เจอกันมาเมื่อต้นฤดูกาลเชลซีสามารถไปเยือนเอาชนะได้สองประตูต่อศูนย์ สองนัดล่าสุดก็เป็นของเชลซีแล้วตอนนี้เชลซีก็ดูดีกว่าอาร์เซนอลตอนนี้ที่หลุดฟอร์มไปเยอะมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดของเชลซีกันบ้างสามนัดล่าสุดรวมทุกรายการเนี่ยทั้งพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกและก็ เอฟ เอ ครับในพรีเมียร์ลีกเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปหกประตูต่อศูนย์ด้วยกันโอ้โหเก็บกดจากที่การแพ้มาดริดไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วต่อมาไปเยือนเลยเอามาดริดสามารถเอาชนะในเวลาได้สามประตูต่อหนึ่งอย่างเกินความคาดหมายแต่ก็ไม่สามารถเข้ารอบได้เพราะว่าในช่วงทดเวลาต่อเวลาเนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยสามารถยิงได้อีกหนึ่งประตูทำให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเชลซีไม่ได้ไปต่อ และกลับมาเล่นในศึก เอฟ เอ ครับก็สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้สองประตูต่อศูนย์อย่างสวยงามถือว่าฟอร์มดีจัดๆเลยทีเดียวจากสามนัดล่าสุดหลังที่ก่อนหน้านี้กลับมาจากทีมชาติเล่นไม่ดีเลยนะ แพ้ทั้งเบรนท์ฟอร์ดและก็เรอัลมาดริดเนี่ยมา สามถึงสี่ ประตูด้วยกันมาดูฝั่งของอาร์เซนอลกันบ้างสามนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไปสามประตูต่อศูนย์แพ้กับไบรตันฮอฟอัลเบียนอ่ะสองประตูต่อหนึ่งล่าสุดแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหถือว่าผิดฟอร์มไปไกลเลยนะตอนนี้โอ้โหหลุดไปเลยสำหรับอาร์เซนอลก่อนหน้านี้ทั้งๆที่ฟอร์มดีอยู่แล้วแท้ๆอยู่ๆ drop ลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่มาเตต้าได้กุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนนั่นเองโอ้โหก็ตก drop ไปเรียบร้อยเลยมาดูที่ความพร้อมและการจัดทัพกันบ้าง เชลซีมีนักเตะบาดเจ็บแน่นอนอยู่แล้วครับนั่นคือชีเวลแล้วก็คาซัมโอดอยนะครับที่ยังบาดเจ็บอยู่แล้วก็มีเพิ่มเติมคือ มาเตโควาซิชแล้วก็รอสบาร์คลีย์ที่ไม่สบายแต่ก็ไม่ใช่ตัวจริงอยู่แล้วนะ ส่วนชีเวลเนี่ยน่าจะทั้งฤดูกาลเลยนะครับน่าจะไปเริ่มในฤดูกาลหน้าส่วน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ซึ่งเป็นอะไรที่เดาได้ยากมากๆสำหรับทูเคิลเดาใจทูเคิลยากจริงๆผู้รักษาประตูมันเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นแมนดี้แต่ในส่วนแผงหลังเนี่ย จะใช้ป่าเดฟแอสปิลิเกต้าเดียโกซินวาและก็อันโตนิโอรูดิเกอร์ด้านขวาริสเจมแน่นอนอยู่แล้วครับด้านซ้ายเป็นออกมากอสอารองโซส่วนตัวกลางเป็นออนโกโรกองเต้แล้วก็ลอฟตันชีกหรืออาจจะเป็น จอร์จินโยยืนคู่กับลอฟตันชีกก็ต้องรอดูกันอีกทีมันสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วแต่ว่าใจทูเคิลจะเป็นแบบไหนตรงกลางครับเมสันเมาแน่นอนอยู่แล้วครับกำลังฟอร์มดีๆนะที่แล้วสามารถทำประตูได้ด้วยส่วนไคฮาแวร์ตครับจะยืนคู่กับแวร์เนอร์ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่โอ้โหกำลังร่างทองจัดๆเลยทีเดียวหรือไม่อาจจะดึงแวร์เนอร์ลงมาแล้วก็ใช้ไคฮาแวร์ตเป็น false nine ก็ต้องรอดูกันอีกทีหรือจะใช้บริการของฮาคิมซีเยกก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับ formation และ สิบเอ็ด ตัวจริงของเชลซีนั้นต้องบอกเลยว่าจัดยากมากๆคาดเดาใจทูเคิลไม่ได้ว่าจะจัดลงมาแบบไหนมาดูที่ฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างโอ้โหต้องบอกว่าเสียหายอยู่พอสมควรอเล็กซานเดร์ลากาเซตเนี่ยกองหน้าตัวเก่งก็ไม่สบายไม่สามารถลงได้โทมัสปาเต้กับคีแลนทินี่เนี่ยโอ้โหบาดเจ็บน่าจะปิดเทอมยาวทั้งคู่เลยก็อาจจะมีส่วนให้ฟอร์มของอาร์เซนอลเนี่ย drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดเพราะสองตัวนี้เป็นตัวหลักเลยทีเดียว ส่วนโทมิยาสุเนี่ยเหมือนจะไม่ฟิตก็ไม่สามารถลงได้แล้วก็เขาก็ยังไม่ได้รับเลือกเป็นตัวจริงด้วยอาร์เซนอลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นแอรอนรัมเดลคู่เซนเตอร์เป็นเบนไวท์กับกราเบียลซานโตสด้านซ้ายจะเป็นนูโรตาวาเรสแล้วก็เชดิกริคาโดตรงกลางเป็นโรกองกากับกรานิตชาก้าสามตัวรุกเป็นบุกโยซาก้ามาตินโอเดกาดเอมิลเซเมโรส่วนด้านหน้าเป็นกาเบรียลมาติเนรี่ก็คือวัยรุ่นกันเนอร์นั่นเองถือว่าฟอร์มเนี้ยก็เป็นฟอร์มที่เล่นกันมานัดที่แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะยังไม่ค่อยเข้าขาเท่าที่ควรก็ต้องรอดูว่ามาเตต้าเนี่ยจะจัดทัพยังไงอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นแค่การคาดเดาไม่ใช่ final นะอย่างที่บอกไปว่าขาดตัวหลักสองตัวนี้คือโทมัสปาเต้กับเลนี่เนี่ยมันทำให้รูปเกมเนี่ยเสียหายอยู่พอสมควรมาดูที่ rate ราคากันบ้างเปิดมาให้เชลซีเนี่ยต้องเอาชนะอาร์เซนอลหนึ่งลูกหรือต่อมาที่ครึ่งลูกนั่นเองต่อไปที่เออราคาน้ำเนี่ยไปอยู่ที่เชลซี ศูนย์จุดแปดเจ็ด และอยู่ที่ทางอาร์เซนอล หนึ่งจุดศูนย์หกศูนย์ อยู่ที่ สองจุดห้า สูงอยู่ หนึ่งจุดศูนย์แปด และต่ำอยู่ ศูนย์จุด แปดสอง คู่นี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับสำหรับแฟนเชลซีอย่างผมแล้วบอลเดี่ยวนายบอลเต็งขอชี้ชัดไปที่เชลซีครับจะสามารถเอาชนะไปได้ตอนนี้ฟอร์มกลับมาแรงเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเอาชนะได้สบายๆแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลสำหรับช่องบอลเดี่ยวนายบอลเต็งหากใครสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถคลิกลิงก์ที่วิดีโอที่ขึ้นอยู่ตามด้านหน้าท่านได้เลยนะครับหากชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้บอลเดี่ยวนายบอลเต็งขอลาไปก่อนก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ